두근두근, 두근두근.
ตึกตักตึกตัก เสียงหัวใจเต้น
하하하, 하하하.
ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะ
뽀뽀, 뽀뽀.
จุ๊บจุ๊บ เสียงจูบ
속닥속닥, 속닥속닥.
ซุบซิบซุบซิบ เสียงกระซิบ
뚜벅뚜벅, 뚜벅뚜벅.
ต๊อกต๊อก เสียงเดิน
꼬르륵, 꼬르륵.
จ๊อกจ๊อก เสียงท้องร้อง
엉엉, 엉엉.
ฮือฮือ เสียงร้องไห้
얌얌, 얌얌.
อ้ำอ้ำ เสียงเคี้ยวข้าว
후루룩 후루룩, 후루룩 후루룩.
ซูดซูด เสียงกิน
응애 응애, 응애 응애.
อูแวอูแว เสียงเด็กร้องไห้
짝짝짝, 짝짝짝.
แปะแปะแปะ เสียงปรบมือ
똑딱똑딱, 똑딱똑딱.
ติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงนาฬิกา
따르릉, 따르릉.
กริ๊งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์
딩동, 딩동.
ติ๊งต่อง เสียงกริ่งประตู
띠띠빵빵, 띠띠빵빵, 띠띠빵빵.
ปีนปีน เสียงแตรรถ
칙칙폭폭, 칙칙폭폭.
ฉึกฉักปูนปูน เสียงรถไฟ
짤랑짤랑, 짤랑짤랑.
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสียงโลหะบางๆกระทบกัน
영차, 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 영차.
หุยเล่หุย เสียงร้องบอกจังหวะให้ออกแรงพร้อมกัน
멍멍, 멍멍, 멍멍.
ฮ่องฮ่อง เสียงสุนัข
야옹, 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 야옹.
เหมียวเหมียว เสียงแมว
삐약삐약, 삐약삐약.
เจี๊ยบเจี๊ยบ เสียงลูกไก่
꼬꼬대꼬꼬, 꼬꼬대꼬꼬, 꼬꼬대꼬꼬.
เอกอีเอกเอก เสียงไก่
꽥꽥, 꽥꽥.
กาบกาบ เสียงเป็ด
꿀꿀, 꿀꿀.
อู๊ดอู๊ด เสียงหมู
음메, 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 음메.
มอมอ เสียงวัว
짹짹, 짹짹, 짹짹.
จิ๊บจิ๊บ เสียงนก
어흥, 어흥.
โฮก เสียงเสือ
개굴, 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 개굴.
อบอบ เสียงกบ
윙윙, 윙윙.
หึ่งหึ่ง เสียงแมลง
부엉부엉, 부엉부엉.
ฮูกฮูก เสียงนกฮูก